นกกระจอกกับแมงมุม แมงมุมหิวโซตัวหนึ่ง เฝ้ามองดูนกกระจอกที่กำลังไล่จับแมลงตัวเล็กๆกิน เป็นอาหาร ฌอน มันจึงคิดว่าใยแมงมุมของมันนั้นจะสามารถดักจับนกกระจอกเอาไว้ได้ เจ้าแมงมุมก็เลยชักใยให้หนาและกว้างที่สุดอย่างรวดเร็ว เท่าที่มันจะทำได้ เพื่อหวังจะจับนกกระจอกกินเป็นอาหาร ซึ่งทำให้มันอิ่มหนำสำราญไปได้อีกหลายวัน ในเวลาไม่นานเจ้าแมงมุมก็สร้างตาข่ายดักจนเสร็จ แล้วนกกระจอกก็บินเข้ามาในอาณาจักรของใยแมงมุมและบินทะลุไปได้อย่างง่ายดายทำให้ใยแมงมุมนั้นขาดวิ่นลงอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นนะฌอน
ไม่รู้ปรับไม่รู้
เมื่อเจ้าแมงมุมเห็นเช่นนั้น มันจึงกล่าวกับตนเองว่าข้าช่างโง่เสียจริงที่หลงเชื่อว่าข้าจะดักจับเจ้านกกระจอกได้ จากนั้นมันจึงกลับไปซ่อมแซมใยของมันเพื่อดักจับแมลงกินเป็นอาหารตามเดิม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าพยายามทำในสิ่งที่เกินกำลังความสามารถของตัวเอง จบครับโอเค
สองเรื่องเหรอ
ครับสองเรื่องแล้วเรียบร้อย นิทานอีสปเด็กดีห้าสิบเรื่อง อันนี้ฌอนดูตั้งแต่เล็กๆเลยเนี่ย
ดูตั้งแต่เป็นน้อง
ใช่ค่ะ ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงขวบเลย คุณแม่ก็ให้ดูรูปนิทานแล้ว
คุณแม่ ตอนพี่คิวอยากได้น้องพี่คิวก็ไม่เล่นกับโชนเลย
เออ เออ ทำไมเนี่ย พี่คิว บอกว่าคุณแม่ครับ คิวอยากได้น้องบ้างอ่ะ
คุณแม่ก็โคตรลูกคุ้มครัวออกมา
อืม
ครอบครัวโชนออกมา
ใช่ครับ
แล้วนี่คืออะไร
นี่นิทานภาษาอังกฤษสองภาษา มีภาษาอังกฤษกับภาษาไทย
อันนี้คืออะไรหนวดเหรอ
ไหนอะหูช้างเปล่า
ก็ยังตู้เดี๋ยวแล้วไอ้ดำๆมันก็ใหญ่มาก
ตาดำ
ตาดำแล้วทำไมตาฟ้าปากก็ใหญ่ใหญ่
ครับ เออ มันเป็นนิทานอีสปของต่างประเทศเขาอ่ะ เขาก็จะต้องอิงตาสีฟ้า เพราะว่า
ปากใหญ่มากเลย
พวก อืม โอเค
ก็
คืนนี้หลับฝันดีนะครับ เหมือนกันครับ
อยากฝันดีครับ